เพราะพิษเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องราวเดือดร้อนมันมีมากมายท้อทั้งหมดตกงานหนี้กองดอกบานตายแล้วตายเพราะพิษเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องราวเดือดร้อนมันมีมากมายพรรคเพื่อไทยตะโกนร้อง สู้เพื่อพี่น้องสุดหัวใจ เรามาเพื่อแก้ปัญหา เรามาด้วยใจที่ศรัทธา เราพร้อมอาสาทำงาน คิดใหญ่ทำเป็น เรามาเพื่อแก้วิกฤต เพื่อต้านคนทุจริต เรามาเพื่อสร้างรายได้และมอบความหวังที่หดหาย คิดใหญ่ทำเป็น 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 เพื่อปากท้อง เพื่อทุกคน เพื่อพี่น้อง เพื่อไทย
อิงเชื่อในศักยภาพของคนไทย เราจะสร้างโอกาสใหม่ สร้างรายได้ใหม่ เพื่อคนไทยทุกคนค่ะ
เรายังมีหวังประเทศไทยยังมีอนาคตมาร่วมกันสร้างประเทศไทยไปด้วยกันครับ
แก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจได้ไม่ต้องร้อง ไม่ลำบากเงินทองมีพร้อม สร้างอาชีพให้กับพี่น้อง เพื่อรอยยิ้ม เพื่อวันที่ดีกว่า เพื่อชีวิต เพื่อไทย เข้าคูหาแล้วคราเพื่อไทย เพื่อแลนด์สไลด์ เลือกพรรคเพื่อไทย
รู้ว่าดีก็ทำเลย หากมันดีก็เอาเลย รู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอ ก็ชีวิตไม่ยืนไม่ยาวสักเท่าไหร รู้ว่าดีก็ทำเลย หากมันดีก็เอาเลย รู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำไม่ไหว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย
แล้วเดี๋ยวจะให้พวกนั้นมาลากเลย
โครงการอะไรมีกี่แผนาร
ขอความร่วมมือนะครับ
ดำเนินอะไรไปแล้วบ้างเอ่ยจะทำอะไรเพื่อคนคุ้นเคย ควรทำอย่ารอเลยเดี๋ยวไม่
เราใช้เวลามากกว่า 2 ปี แล้วก็เดินลงพื้นที่กรุงเทพมหานคร 50 เขต พื้นที่มากกว่า 1,600 ตารางกิโลเมตรนะครับ ช่วงแรกที่ผมออกเดินก็จะมีคนเพื่อนไม่กี่คนนะเดินไปด้วยกัน จากนั้นแล้วก็มีทีมงานมาร่วมกัน มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะครับ ต่อเวลาที่เราลงพื้นที่ กรุงเทพเพื่อดูปัญหา เพื่อหาคำตอบหาทางออกให้กับ กรุงเทพช่วงแรกเรารู้สึกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ เหนื่อยล้าครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความหมดหวังนะครับ เราเห็นเลยว่า ครอบครัวใหม่ๆเนี่ยไม่อยากมีลูกหรอกเพราะกลัวว่าลูกออกมาต้องเจอกับฝุ่นพิษ PM 2.5 เจอมลพิษ เจอปัญหาคุณภาพชีวิตเป็นเมืองที่ไม่ได้มีเหมาะกับการที่เด็กเจริญเติบโตขึ้นมา ร่วมมือ เป็นส่วนหนึ่งของ ทุนสังคม ในการช่วยกันแก้ปัญหาของชุมชนในพื้นที่ เราเห็น ประชาชนที่มีความแตกต่างหลากหลายทางความคิด แต่ก็ยังร่วมมือกัน มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน แล้วก็ช่วยเหลือให้ชุมชนรอดพ้นวิกฤตได้ใน หลาย ๆ ครั้ง เรามองเห็นว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นมีสิ่งที่มีค่าอยู่มาก คล้าย ๆ กับเพชร ที่ยังเจียระไนไม่เสร็จครับ ถ้ากรุงเทพมหานครมีการบริหารจัดการที่ดี เราสามารถเจียระไนเพชรเม็ดนี้ ให้เปล่งประกาย เราสามารถทำกรุงเทพมหานคร ให้เป็นเมืองที่สวยงาม เมืองที่ผู้คนมีความสุข ไม่แพ้เมืองใด ๆ ในโลกนี้เลย